ครับผมมื้อนี้บ่าวไทบ้านก็ออกมานาคือเก่าล่ะครับ ขนข้าวไปใส่ลานครับ บ่ทันแล้วครับเกี่ยวเรียบร้อยมัดเรียบร้อยนะครับผมเหลือขนนะครับ ก็จีการขนข้าวไปใส่ลานก็จีขนใส่รถอีแต๊กนะครับผม รถอีแต๊กแต๊กนี่นะครับผมเพื่อเอาไปสีนะครับผมจะเอาไปสีเอาเฟี้ยงนะครับผมเอาเฟี้ยงไปให้งัวให้ควายนะครับ ก็จะเอาเข้าไปสีในบ้านนะครับผม วิถีอีสานนะครับผมบ่าวไทบ้านก็มาถ่ายให้เบิ่งนะครับผมวิถีอีสานแต่ดั้งแต่เดิมเนาะ คันบ่สีเขาแบบบ่ได้ใส่รถเกี่ยวก็ต้องใส่แบบนี้แหละครับ ก็คือขนใส่รถนะครับผมแล้วก็ไป อ่าท่อนเป็นกอง อ่าสีแบบยัดฟอนเนาะพี่น้องเนาะ สีแบบใส่รถนวดเข่านะครับผมรถเกี่ยวเข่ายัดฟอนครับ บ่แล้วเด้อพี่น้องก็เก็บไปเรื่อยๆครับผม ขนไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงดีๆนะครับผมแล้วขนไปใส่ลานนะครับคันสีแบบนี้คือเราจะได้เฟี้ยงพี่น้องข้อดีเนาะ ข้อดีก็คือจะได้เฟี้ยงนะครับผม ข้อเสียก็คืออ่าหลายขั้นตอนนะครับผม เกี่ยวก็ต้องเกี่ยวมือนะครับผมเกี่ยวมือเสร็จก็ต้องตาก อ่าผึ่งตากแล้วก็ มัดนะครับผมมัดตอกเนาะพี่น้องเนาะ มัดตอกขั้นตอนนะครับผมมัดตอกเสร็จก็ต้องมาขนจังซี่ล่ะครับ มัดตอกถิ่มไว้นะครับ พอมันจักแดดนึงนะครับผม มันแห้งแล้วก็อย่าให้อย่าอย่าถิ่มไว้โดนหลายคันถิ่มไว้โดนหลายมันก็กรอบกรอบแล้วก็หมากมันก็สิโลนนะครับ หมากข้าวก็สิโลน เสร็จแล้วก็มาขนนะครับขนใส่รถ จังซี่แหละครับ สมัยพ่อสมัยแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างเนาะ เพราะเพิ่นว่าสมัยแต่กี้บางเที่ยก็ อ่า แฮ่งเอาลานเป็นขี้งัวขี้ควายนะครับ แต่ว่าคุมื้อนี้ก็พัฒนาขึ้นแล้วก็เอาลานเป็นเป็นผ้าแยงครับผม ผ้าแยงผ้าแยงปูผ้าแยงสีฟ้าเฮานี่แหละครับ แล้วก็ปูผ้าแยงปูผ้าแยงแล้วก็ ขนเข้าลงลาน แล้วก็สีครับ สีแบบนี้คือบ่ได้ตากนะครับผมเขาจะได้บ่บ่ต้องตากนะสีแบบนี้คือใส่สอบ ใส่กระสอบแล้วก็เอา เอาขึ้นเล้าได้เลยนะครับผมเอาไว้ไปเอาไปกินได้เลยนะครับผม แบบนี้ข้อดีจะเป็นแบบนั้นนะครับผม เราก็จะได้เฟี้ยงพร้อมนะครับผมบางคนก็เอาเฟี้ยงไว้ให้งัวให้ควายบางคนก็เอาไว้ไปปลูกเห็ดครับผมปลูกเป็นเห็ดเฟี้ยงก็ได้นะครับผม บ่าวไทบ้านพามาเมืองนะครับผม ขนไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับผมเลี้ยงเลี้ยงกันไปเรื่อยๆนะครับผม เต็มรถแล้วก็แล่นเอาไปไว้นะครับ วิธีอีสานบ้านเฮานะครับผมอีกแบบนึง อีกวิธีนึงต่อไปนะครับผม แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดนะครับ สมัยตะกี้นี่ยังหาบเอาครับผมบ่ได้เอารถมาขนเด้สมัยตะกี้ อ่ากองกองไว้แล้วก็เอาหาบ เคยหาบบ่พี่น้องหาบก็คือหาบใส่ไม้คันเหลาใส่ไม้ไม้ไผ่ยาวๆนี่ล่ะเฮ็ดเป็นไม้หาบเนาะ หาบไปกอง ตะกี้ก็บ่มีรถเกี่ยวเอ้ยบ่มีรถสีก็ได้ตีเอาเด้พี่น้อง ได้ตีได้ฟาดเอานะครับผม เอามาเข้านะครับ วิธีอีสานบ้านเฮาครับผม คลิปนี้อาจจะยาวแน่ได้อพี่น้องเด้อ บ่าวไทบ้านมาถ่ายให้เบิ่งนะครับผมวิธีการ เก็บข้าวขึ้นลานครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับบ่าวไทบ้านในเด้อครับ สู้ๆเด้อพี่น้องทุกคนก็ได้บ่าวไทบ้านก็เป็นกำลังใจให้คือกันครับ สู้ไปนำกันครับผม ขอให้คนที่รับชมคลิปนี้เฮงๆปังๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม